ขณะนี้คุณอยู่กับช่องบันเทิงติดดาว ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
พ่อมิกบรมวุฒินะคะทิ้งบอมลูกใหญ่หลังจากแอฟทักษอรทำสิ่งนี้ ด้านพระเอกหนุ่มตี๋ธนพลนะคะก็ไม่น้อยหน้าเคลื่อนไหวทันทีท่ามกลางชาวเน็ตนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์แซวส่งเสียงเชียร์สนั่นว่าหนุ่มที่พ่อทิ้งบอมไว้เนี่ยเป็นใครช่วงนี้นะคะก็จะเห็นว่าคุณแม่หน้าหวานแอฟทักษอรนะคะก็ขยันปล่อยภาพนะคะไม่ว่าจะเป็นสายหวานสายแซ่บสุดเซ็กซี่นะคะเคลื่อนไหวผ่าน ไอ จี ออกมาให้คนบันเทิงแล้วก็แฟนๆเนี่ยได้เห็นกันอยู่บ่อยๆหลังจากที่โสดมานานหลายปีนะคะแฟนๆเนี่ยก็ลุ้นให้คุณแม่คนสวยแอฟทักษอรนะคะได้มีรักครั้งใหม่เร็วๆโดยเฉพาะทางด้านลูกสาวอย่างน้องปีใหม่นะคะที่ลุ้นและก็เชียร์หนักมากซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก็มีกระแสข่าวคู่จิ้นเนี่ยแรงมากหลังจากที่ทิมพิธานะคะว่าที่นายกคนที่สามสิบของประเทศไทยได้โพสต์รูปคู่ร่วมเฟรมกับแอฟทักษอรในเวลาต่อมานะคะทางด้านแอฟทักษอรเนี่ยก็ได้โพสต์ภาพดังกล่าวนะคะผ่าน ไอ จี ส่วนตัวเช่นกันถึงคุณแม่แอฟจะออกมาชี้แจงผ่านรายการแชร์ข่าวสาวสตรองแล้วว่าที่ลงรูปกับทีมก็แค่อยากจะแสดงความยินดีและนานๆได้เจอกันพร้อมหน้าทั้งลูกๆก็เลยลงโดยปกติเนี่ยถ้าเจอใครก็ลงรูปผ่าน ไอ จี เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วไม่มีอะไรทุกคนคือรู้จักกันหมดแอฟกับทีมเป็นเพื่อนที่รู้จักกันมานานแต่กระแสนะคะแรงเกินต้านแถมแฟนคลับด้อมส้มเนี่ยต่างเชียร์ฟินจิกหมอนกันหนักมากเมื่อย้อนกลับไปดูบทสัมภาษณ์ของน้องปีใหม่นะคะในรายการแชร์ข่าวสาวสตรองนะคะน้องปีใหม่เนี่ยตอบกลับเรื่องความรักของแม่แอฟนะคะบอกเลยด้อมส้มเนี่ยฟังแล้วยิ่งคิดไปไกลเมื่อพิธีกรร่วมรายการอย่างแม่ปุ้ยพิมลวันนะคะได้ถามน้องปีใหม่ว่าคุณแม่มีคนเข้ามาจีบบ้างหรือยังด้านน้องปีใหม่นะคะก็ตอบว่ามีแน่นอนแม่ปุ้ยนะคะถามว่าเป็นคนเก่าหรือว่าคนใหม่น้องปีใหม่นะคะบอกว่าคนใหม่ค่ะแม่ปุ้ยนะคะก็ถามอีกว่าอายุน้อยหรือว่าอายุเยอะกว่าแม่น้องปีใหม่ตอบว่าน้อยกว่าก่อนจะอึกอักเปลี่ยนใจตอบว่าเท่าๆกันเลยค่ะเมื่อเข้าไปส่องอายุทิมพิธานะคะสี่สิบสองปีส่วนแอฟทักษอรนะคะก็อายุสี่สิบสองปีเช่นเดียวกันทำเอาด้อมส้มเนี่ยเฮจิกหมอนรอรุ้นกันสนั่นค่ะทางด้านทิมพิธานะคะก็ด้านหลุดโป๊สงานชาวเน็ตนะคะจับได้หลังได้นำ ไอ จี ที่เป็นบัญชีการเมืองนะคะไปกดไลค์รูปแอฟทักษอรกับน้องปีใหม่ซึ่งความจริงแล้วนะคะบัญชีดังกล่าวเนี่ยไม่ได้มีการ follow แอฟทักษอรนะคะหากจะเห็นรูปก็ต้องเป็นการค้นหาเพื่อเข้าไปดูโดยเฉพาะเท่านั้นงานนี้นะคะก็ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยได้เข้ามาคอมเมนต์แซวสนั่นเลยนะคะอาทิพ่อลืมสลับ account ไอ จี ที่ใช้กับพรรคการเมืองของทีมไม่ได้กดติดตามแอปแต่กดถูกใจภาพของแอปซึ่งเขาต้องค้นถึงจะเจอให้อารมณ์ประมาณว่าไม่ได้ฟอลแต่ส่องอยู่เราเห็นสักพักแล้วแต่ไม่กล้าเกรงใจพ่อเกรงใจ เอฟ ซี พ่อ พักนี้มีพิรุธพ่อสองแม่นี่เองคลั่งสุดๆพ่อ และล่าสุดนะคะ คุณแม่หน้าหวานแอฟทักษอรนะคะ ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์รูปผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว เป็นภาพที่สวยมากๆ แล้วก็สดใสสุดๆเลยค่ะทำเอาเพื่อนๆคนบันเทิงแล้วก็ชาวเน็ตนะคะ ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นแล้วก็กดหัวใจรัวๆนะคะ รวมไปถึงนักแสดงมิกบรมวุฒิหิรัญยัติตินะคะ ถึงกับต้องเข้ามาทิ้งบอมใต้โพสต์ว่า สวยสวยสวยออร่าเหมือนคนมีความรัก คริคริท่ามกลางแฟนคลับนะคะ เข้ามา reply ตอบกลับมากมายนะคะ เช่น วางระเบิดอีกแล้วพ่อมิก พ่อต้องรู้อะไรมาแน่ๆ คริคริพ่อพ่อพ่อต้องเล่านะ แล้วก็มีบางคนนะคะ เข้ามาคอมเมนต์ว่า คนนั้นคือคนใน ไอ จี ใช่ไหม หรือคนในใจแฮ่ และงานนี้นะคะ จะไม่พูดถึงอีกหนึ่งหนุ่มเลยก็คงไม่ได้นะคะ ที่เข้ามากดหัวใจรัวๆ เรียกว่าเป็นขาประจำนะคะ นั่นก็คือพระเอกหนุ่มรุ่นน้องตี๋ธนพลนะคะ งานนี้เนี่ยบอกเลยนะคะว่ามาเร็วยิ่งกว่าแสงค่ะ คอย support คุณพี่คนสวยทุกช่องทาง ก็อย่างที่เรารู้ๆกันแหละค่ะว่าหนุ่มตี๋นะคะ ยอมรับแบบแมนๆว่าเขาเนี่ยปลื้มและก็หลงรักพี่แอฟมากขึ้นทุกวัน ยกให้เป็นหญิงเดียวในใจไม่เปลี่ยนแปลง และหากย้อนกลับไปฟังสิ่งที่น้องปีใหม่หลุดปากพูดในรายการแชร์ข่าวสาวสตรองนะคะ หลังจากที่แม่ปุ้ยเนี่ยถามว่าหนุ่มที่เข้ามาจีบแม่แอฟเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ อายุน้อยกว่าหรือว่าอายุมากกว่าแม่ และน้องปีใหม่นะคะ ก็ตอบกลับว่าเป็นคนใหม่ อายุน้อยกว่าค่ะท่านผู้ชม ก่อนจะอึกอักเปลี่ยนใจตอบว่าเท่าๆกันเอาแล้วสิคะงานนี้เนี่ยหรือว่าที่เราเห็นช่วงนี้คุณแม่แอฟคนสวยนะคะ สวยสดใสหน้าเด็กก็ไม่รู้นะว่าแม่แอฟเนี่ยจะมีความรักมีคนเข้ามาทำให้หัวใจเนี่ยเป็นสีชมพู แบบที่พ่อมิกแซวหรือเปล่านะ อันนี้นะคะก็ไม่รู้ว่าพ่อเนี่ยไปรู้อะไรดีๆมานะคะท่านผู้ชม ไม่ว่าจะอายุมากหรืออายุน้อยก็ไม่สำคัญ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือจันทร์ตรงไกลใจตรงกัน ขอให้รักนั้นบริสุทธิ์และมั่นคง Love you flower ต่างดอกทานตะวัน
ฝากกดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ